เมนูนี้นะคะ เป็นหนึ่งในเมนูเด็ดที่มาแล้วต้องสั่ง ชื่อว่าเมนูตำหลวงพระบาง อร่อยมาก นี่
เออ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านจบที่ยำนั่นไง ร้านชื่อฮ้อนแฮงเป็นร้านในเครือของร้านจบที่ยำนะคะ จริงๆอ่ะเราเป็นลูกค้าร้านเขาอยู่แล้ว มาโชว์มันอร่อยแค่ไหนแล้วทำไมต้องมากินซ้ำนี่
เออ
เมนูเด็ด แจ่วฮ้อน โคตรเด็ดนี่ ตำหลวงพระบาง ถามตากล้องได้ อร่อยไหม
อร่อย อร่อยมาก
เออ อร่อยจริง
เออ
เจ้าของ
นี่ เซตนี้คู่กับอะไรคะ
คืออันนี้จ้า อันนี้คือเซตแจ่วฮ้อนเนื้อน่องลาย จะบอกว่าเด็ดมาก
เลย
ดูเนื้อซะก่อน เออ
โคตร โอ้โห
อันนี้คือเหลาทะเลนะคะ
เหลาเล
ถามว่ามีอะไรบ้าง มีแซลมอน มีปูม้า มีกุ้ง มีหอย เออ น่ากินปะ
น่ากินมาก
ร้านชื่อ
ความเผ็ด
ร้านชื่อจบที่ยำ เรื่องยำไม่ต้องห่วง
มีความเผ็ดระดับไหนบ้างครับเนี่ย
มีเผ็ดน้อย เผ็ดมาก เผ็ดมากๆ เผ็ดกลาง อะไรวะ
<laughs> ใช่ปะเนี่ย
ความเผ็ดเราเลือกได้ แต่ว่าที่เราสั่งมาวันนี้เป็นแบบเผ็ดน้อย เพราะว่าเราไม่ค่อยกินเผ็ด
เออ
อันนี้ก็
ไก่ย่าง ไก่
ต้องสั่ง คือเนื้อมันแบบ มันมีเนื้อมันมีความจุยซี่ แล้วหนังข้างนอกอ่ะ
เออ
มันย่างมากรอบๆนิดๆอร่อย
เออ
รสชาติดีด้วย
เออ ยอด อืม มองบอกเดี๋ยวว่านุ่มขนาดไหน
มาก อร่อย
เนาะ